ข้างหน้าพ่อ ร่วง เดี๋ยวหลบนะ เดี๋ยวหลบดีๆนะ คนเยอะนะ ตรงเพื่อนก็มีคน เป็นผู้ไม้ก่อน มีคนนะเดีย ร่วง
เดียหายยัง ถ้าหายแล้วมาทำการบ้าน
สวย สวยครับ
Wipe out.
พี่ลาทันครับ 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 ไม่สนว่าพี่จะลาทันอยู่แล้ว อุ้ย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  อุ้ย ไปก่อนครับ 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 หนีก่อนครับ อุ้ย ขอปั๊มยาหน่อย ต้องพรางตัวครับ ต้องพรางตัวครับ พรางตัวครับ สับครับ ปึ๊บ ร่วง โอ้โห ซีซั่นที่แล้วไม่ทันขึ้นแดงครับ อีกแค่29แต้มเอง โอ้โห ไม่ได้ดูวันรีแรงด้วย โอ้โห ตกมาโก4เลยครับ ไปเรามาไต่แรง กันเลยดีกว่า พาน้องไอเดียไต่แรงไปดูกันว่าจะตึงแค่ไหน ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยครับ สุ่มทีมเลยครับผม ไปดูในเกมกันเลย พ่อเป็นสีชมพู ไม่รู้ว่าจะตึงหรือเปล่านะเกมเนี้ยเดีย ไปครับ ดูแล้วน่าจะตึงน่าดูลุยกันเลย เน็กเทรา
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
โดดไหนดีอ่ะ พิพิธภัณฑ์เหรอ พิพิธภัณฑ์ไหม
หนูว่า
พิพิธภัณฑ์ดีกว่าไม่มีคนไป โอเค
แต่ว่าหนูไม่ชอบเล่นแต่พ่อมากกว่านะ
อ้าว
Free Fire
เพื่อนไปทางนู้นน่ะ นั้นเราไปหาเพื่อนกันดีกว่างั้นน่ะ
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
มีคนนะตรงเนี้ย คนเยอะนะ
มันไม่ยอมไปทางนู้นอ่ะ มันไม่ยอมไปทางนู้นอ่ะ
เดี๋ยวตรงนี้มีคนเล่นดีๆเลย
ได้ปืนแล้ว
รีบ รีบ รีบหาปืนเร็ว
หนูได้แล้ว
โห
หนูได้ปืนแล้ว
คนเต็มเลยนะ
แต่ว่าหนูได้ปืนแล้วนะ
โอเค นี่ไงข้างหน้าพ่อ ร่วง เดี๋ยวหลบนะเดี๋ยวหลบดีๆนะ คนเยอะนะ ตรงเพื่อนก็มีคน เป็นผู้ไม้ก่อน มีคนนะเดีย ร่วง
เดียหายยัง ถ้าหายแล้วมาทำการบ้าน
สวย มีคนอีกไหมมีคนอีกไหม
ของอยู่นี่
เก็บไปสองแล้วครับเก็บไปสองแล้วครับ
พ่อ
ขอเอเคแล้วกัน
อะไรว่าทำไมอ่ะ
มีคนไงข้างบนมีคนไง
ไม่แบ่งไอ้แค่หรือไม่มีแรง
เฮ้ยเพื่อนร่วง
ไม่แบ่งแล้วไม่มี
อุ้ยพ่อโดนนะเดีย โอ้โหตึงเกินจะมาช่วยเพื่อนไม่ทันเดียหนีไป เดี๋ยวอย่าไปทางนี้อย่าไปทางนี้ หนีไปหนีไป หนีไปทางล่างเลย ขับรถไปขับรถไปซ้ายมือ ไปชุบฝั่งนู้นขับรถไปเลย ไปขับรถไป ไปเลยเดีย หนีไปเลย ไปหาเก็บเหรียญข้างในแล้วก็ชุบ ไปวิ่งมาหาเก็บเหรียญเร็ว หาเก็บเหรียญเดียวหาเก็บเหรียญ ข้างในมีเหรียญอยู่แล้วก็ชุบ โอเคชุบใครก็ได้นะ คนนึง
หนูจะช่วยพ่อ
โอเคชุบพ่อก็ชุบพ่อ ไปเล่นต่อ เดี๋ยวพ่อไปชุบเพื่อนต่อ เดี๋ยวพ่อไปช่วยเหยียบเหรียญให้ โอเคไหม
ปั๊มยา
โอเคปั๊มยาเลยปั๊มยาเลย พ่อได้มา2 คิวโอ้โหเมื่อกี้ กระตุกนิดหน่อยเดี๋ยวพ่อเหยียบเหรียญให้ไปชุบเพื่อน
คนไหนเหรอ
ใช่ ตึงเกินตะเกียคนเยอะจัด
เมื่อกี้รถมันกว้างอ่ะ
ไปพ่อเหยียบเหรียญให้แล้ว เดี๋ยวพ่อหาเก็บปืนก่อนนี่ไงได้แล้วไปป้องกันตัว ไปชุบเพื่อนได้แล้วเดียปะ
ไหนเพื่อนหนูคนนึงอ่ะ
ไปชุบเพื่อนมาที่ตู้เดิม
ตอนนี้หนูมี เหรียญ004
มาชุบเพื่อนเลยเร็วๆ โอเคเพื่อนจะได้กลับมาแก้แค้น ขอฟาร์มของก่อน ค่อยไปสู้ใหม่ ขอฟาร์มของเยอะๆก่อนนะแถวนี้มีของอะไรมั่งอุ้ย AK ก็ได้เหมือนกัน
ขอกระสุนหน่อย
ไม่มีเด็ก
เอาไหมเอาเคไหม เอาหรือเปล่าเอาปืนมาแลกพ่อมา อ่ะ
เอาปืนอะไรมาให้พ่อหนูอยากเอาปืนแหวน
เอา AK ไปนี่เอา เร็วๆเลยเร็วๆเลย อะไรมาแลกพ่อก็ได้ เออนั่นแหละไป เอาลูกมาให้พ่อดูดิ
ลูกกระสุนนะ
ใช่ลูกอีซองอ่ะ ได้ยังเร็วๆเดี๋ยวคนมา อีซองลูกกระสุนอีซองสีแดงสีส้ม ไปเดี๋ยวพ่อไปหาฟาร์มเอาก็ได้ไป ไอ้พ่อได้ AK แล้ว โอเคไม่เป็นไรพ่อได้ AK แล้วไปหาเพื่อนกันดีกว่าเพื่อนอยู่วงฟ้า
ทำไมเพื่อนไปเก็บเงิน
ไม่รู้อ่ะ ตอนนี้มีตังค์อยู่300ไอเดียเราเล่นแถวนี้ก็ได้เนี่ย
นะ
เราเล่นอยู่แถวนี้เราฟาร์มแถวนี้ก่อนก็ได้
ไม่เอาเนาะ
เราเล่นขอบวง
โอ้ยส่งมาเองเหรอ
ไม่เห็นนะไม่เห็นนะอยู่ตรงไหนอะ
มันอยู่ตรงรถใกล้ๆ
ไม่เห็นนะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
นั่นไง
อุ้ยมันเกือบล่วงแล้ว พอไม่ตั้งไอ้บอลไม่ทันโอ้โห ยิงไม่โดน เสียดายอ่ะ
แม่ แม่
พ่อตายดีกว่าไม่มีใครชุบพ่อได้หรอก โอ้โหเกมนี้ก็ตึงครับรอเพื่อนชุบแล้วกัน เพื่อนจะชุบได้หรือเปล่าไม่รู้นะเพื่อนไม่มีเหรียญด้วย เพื่อนเหยียบเหรียญก่อน โอเคได้400แล้วเพื่อนชุบได้เปล่า400ยังชุบได้ไหม เฮ้ยมีคน นี่ สวยครับเพื่อน นี่ ตายแล้วชุบได้แล้ว ชุบได้แล้วหนึ่งคน ชุบใครครับ ไอเดีย รึบสวย เดี๋ยวพ่อลงไปเก็บเหรียญให้ไอเดียเดี๋ยวเพื่อนชุบให้
ของอยู่นี่
ซ้ายมือมีคนนะครับ
ของอยู่นี่
โอเคเดี๋ยวลองไปเก็บของตรงเพื่อนก่อน
ไปตรงนั้น
ของน่าจะเยอะอยู่ตรงนี้ โอ้ยเยอะอยู่ SKS โอ้ยเยอะเยอะของเยอะ ไปครับเข้าวงกันต่อดีกว่า ไม่มียาไม่มีอะไรเลย โอ้ยมียาครับ โอเค อุ้ยตรงนี้คนเยอะมาก
แล้วไปแกะปากทำไมมากินนมกินน้ำ
ไปครับเข้าวงกันต่อดีกว่า โอ้ยกระตุกกระตุกกระตุก ขอ EP สักหน่อยก่อนเข้าวงเฮ้ย มีคนอยู่ข้างบน
กำลังยึดจุดชุบชีวิตอยู่
แหมมาหล่อยพี่ คิดจะมาหล่อยพี่พี่ขอเข้าวงให้ได้ก่อนนะ โอ้โหดีนะพี่ตั้งไอวอลทันไม่งั้นตุย วงแรงมากอุ้ยซ้ายมือก็มีคนครับ เหลือ17คนสุดท้าย พี่ต้องมาไต่แรงใหม่โอ้โหรอบนี้
เยี่ยมมาก จะแกะปากทำไมมากินน้ำเร็ว
ขอเข้าวงก่อนละกัน
ไม่แกะปากเดี๋ยวแสบปาก
ปั๊มยาสักหน่อย
มา
มีคนไหมแถวนี้ เฮ้ยตรงนั้นใช่คนหรือเปล่า เห็น เฮ้ยมีคนมีคน เฮ้ยเหลือ10คนสุดท้ายแล้ว เฮ้ยทำไมกล้องศพมันลอยได้อ่ะ กล้องศพลอยได้เฉยเฮ้ยตะเกีย ลอยไปไหนแล้วนี่นี่นี่เห็นไหมเฮ้ยลอยได้เฉย เห็นไหมครับเห็นไหมครับทุกคน กล่องศพลอยได้เฉย เฮ้ยลอยไปไหนก็ไม่รู้ เฮ้ยตะกี้มีคนไปไหนแล้ว
นะ ปากแห้งอ่ะไม่กินน้ำ
นี่ครับมีคนครับข้างหน้าครับ ต้องพรางตัวครับต้องพรางตัวครับ พรางตัวครับ สับครับปึ๊บ อุ้ยเกือบแตกแล้ว เกือบแตกเกือบแตก สวยครับ พี่รัดทันครับพี่รัดทันครับ พี่รัดทันครับไม่สนว่าพี่จะรัดทันอยู่แล้ว อุ้ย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  อุ้ย อุ้ย ไปก่อนครับไปก่อนครับไปก่อนครับหนีก่อนครับ อุ้ยขอปั๊มยาหน่อย หนีทันพี่หนีทันนะพี่หนีทันนะ เฮ้ยมีสองคน อุ้ยเกือบร่วง อยู่ไหนหมดเฮ้ยเป็นพุ่มไม้ด้วยเป็นพุ่มไม้เฮ้ยไปไหนไปไหน ขึ้นข้างบนเหรอขึ้นข้างบนเหรอ มีคนนะมีคนนะขวามือมีคนนะ ร่วง ต้องตุยแน่ๆตัวเนี้ย เหลือ3คนครับเหลือ3คนครับ ไปเอาเข็มชุบกันครับไปเอาเข็มชุบกันครับ อุ้ย ดีนะได้เข็มชุบเปิดเลย โอ้โหไม่ทันครับผม ได้ไป3คิวเองเหลือเพื่อนคนสุดท้ายครับ 3-1หรือเปล่า 3-1หรือเปล่าครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ตึงเหมือนกันนะครับเกมนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ที่1หรือเปล่า 3-1หรือเปล่าครับ ความหวังของหมู่บ้านไม่รู้จะชุบได้หรือเปล่าครับเพื่อน ไม่น่าจะทันนะอย่างเงี้ย โอ้โหตะกี้พี่เกือบเก็บหมดตี้แล้วนะ เด็ดติกแล้วโอ้โห มันชุบกันได้ครับ5คนสุดท้าย เราน่าจะได้ที่2ครับมาแล้วมาแล้ว สวยเพื่อน จบแล้วครับได้ที่2โอ้โห ตึงเกิน แพลตินัมครับผม บวกเท่าไหร่66 4คิวครับผม โอ้โหต้องมาเริ่มไต่แรงใหม่ โอเคครับถ้าชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้องไอเดียด้วยครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ